สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคน ตอนนี้ก็มาโรงหมออีกแล้วพี่น้อง โรงหมออยู่เบิดปีพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็พาบ่าวกัปตันมาพี่น้องเอ้ยเรื่องใส่เลือดนั่นล่ะเนาะ ใส่เลือดลงหำพี่น้องเอ้ยเจ็บเพิ่นว่า ส่วนมาผ่าตั้งแต่ดำเอ้ยตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้วก็บ่มาอยากอาย บาดนี้ตัดสินใจมาคือสิแม่นเจ็บแฮง มันขึ้นขึ้นลงลงพี่น้องเอ้ยคันบ่เฮ็ดเวียกมันก็ขึ้นคันเฮ็ดเวียกมันก็ลง เฮาบัดเซาไร่เซานาเนาะคาดว่าสิบ่มา ผ่ามันก็บ่แล้วแล้วไปเฮ็ดเวียกบัด ลงแนวนี้แหละแนวมันอุก FC ก็แนะนำให้มาผ่า แต่ว่าผ่าก็เสี่ยงหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เสี่ยงก็ว่าแนวใด FC ก็เว้าหลายคนผ่าก็เซาผ่าก็หาย ก็เฮาก็เชื่อพังคนเว้าหลายคนเนาะอะ เฮาก็สิเข้าไป ทางในพุ่นละ พาบ่าวกัปตันออกมาแล้วพี่น้องแต่หาหมอ ตั้งใจสิมาผ่าแต่พ่อให้หมอเบิ่งหมอว่าบ่ทันพ่อผ่าว่าซะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เป็นแนวใดก็ห้ามจะว่าบ่ทันพ่อผ่าเพิ่นว่าแนวใดก็
เพิ่นว่าอั่น
ไอ้ เพิ่นจับเบิ่งแล้วเพิ่นว่า มันบ่แม่นไส้ลงหำเพิ่นว่า
มันอักเสบ
มันเป็นไส้อักเสบ
ไส้อักเสบ
ไส้อักเสบจะเป็นอิหยังนะเพิ่นเว้านะหมอเพิ่นเว้านะโรคคือโรคอิหยังจะเป็นโรคอิหยังรู้จัก
มีแต่ว่าอักเสบ
เออไส้อักเสบแล้วให้นอนปัว
หมอถามว่าสิเอายามากินอยู่เฮือนหรือสินอนปัวบ่กลับเลยว่าสินอนปัว
นอนปัวนอนใส่ยาฆ่าเชื้อ
ตั้งใจ สิมาผ่าหมออันเพิ่นว่าไปเปิดให้หมอเบิ่งทำอิฐบ่เป็นหยังเมื่อ <laughs> เอายามากินบ่าวกลับก็เลยบ่คักโง่ไปอีกอยากมาผ่าได้ทานหมอเอ๋ยเจ็บ มาคันอยากมาผ่าแล้วเอามาเบิ่งเพิ่นว่าจะมาบายหำบาดนี้
เพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นเขาไปหาเพิ่นก็ไปเบิ่งอีกได้
<laughs>
มีหมอเขาไปเบิ่งให้
สามคนเบิ่ง
สามหมอสามคนเนาะ ตรวจเบิ่งซอยกันนี่แหละว่ามันใส่ลงหำอหลีแท้บ่นะเพิ่นเลยว่ามันบ่ทันว่าพ่อผ่าเพิ่นสิปัวพวกมันอักเสบก่อนพี่น้อง แต่ว่าได้มันก็โดนแล้วเนาะเป็นปีแหละ อีหลาถือคุลูก ป้าดำจื้ออยู่บ่ของ
เอาขู่มาให้ยังน่ะ
อ้าวคุมาซักผมซักผ้า ฮุบเครื่องฮุบของลงนอนพี่น้องไอ้ตะกี้ตั้งใจฮุบเครื่องฮุบของสิมานอน เผาผ่าตัดนี่แหละบัดบ่ได้ผ่านะนอนสยาบัดนี้ ฮุบเครื่องฮุบของลงคือเก่า นอนหักษานอนสยา แต่ว่าอัน เมื่อนี้สิให้ป้าดำนอนก่อนสาวแพงสิได้กลับเมื่อ พัดลมกับบ่มี สิได้เมื่อเอาพัดลมพัดอิหยังอีก ปักพื้นปักไผ่แล้ว สาวแพงเคยเอาพัดลมมาบัดมันถึงห้องตัวมีพัดลมบัดบ่ได้เสียบเลยลืม บัดนี้มาถึงห้องตัวบ่มีพัดลมบัดนี้ นั่งถาบัดนี้พี่น้องเคยเถายังไปซื้อกับเขา สิพากันกินข้าวเช้าบัดนี้ตะกี้อด อย่าได้เจาะเลือดเจาะหยัง
ว่าเลยนะ บ่แม่นกวดหาโรค
ป้าเมาก็มา
สบายดีค่ะ สบายดีพี่น้องอากาศเริ่มร้อน
มาเบิดกองทัพ
กินข้าวแล้วก็สิพากันเมื่อบัดนี้ป้าดำไว้กับเบากับ
ไปด้ามผู้นางห่างหมูแดะมานั่ง
ได้ยาถุงพี่ เนี่ยพี่น้อง ได้ยาถุงสำพี่
ไม่ทงขาเสือ
อืม
บ่ได้ผ่ากะสาธุแล้วนะพี่น้องใส่ยมใส่ยาคันเมื่อแล้วดีเลยไปเฮ็ดเวียกหนักก็ดีเลยกะสาธุ
ยากระทงบางอย่างนะ
ของซื้อยามากินแต่เก่าเพิ่นบ่ได้บายเบิ่งหำเบิ่งหยังมีแต่จัดยาแก้อักเสบให้กิน
บ่ได้บ้านของบ่
กระแปลกอยู่เลยเจ็บมากเลยกินยา MP 2 เม็ดเลยเศร้าเจ็บมากเลยกินยา MP 2 เม็ดแล้วเศร้า
อ้าวมันทุเลาแล้วของมันดีอักเสบนะเว้ย
อืม
มันบ่ได้เข้าไปอั่นขาเสื้ออักเสบอยู่เลือดมันก็ขึ้นคือเก่า
แม่น
นอนปัวนอนใส่ยาบ่ฮู้ว่าสิได้จักคืนเนาะ ซาแพงว่าแต่เก่านอนใส่ยาก็สิประมาณ
3 คืน
3 คืน
แล้วแต่แพทย์แต่หมอว่า
พฤหัสศุกร์เสาร์พุธพฤหัสศุกร์วันศุกร์ได้กลับบ้านใครแหน่แล้วเนาะ
แต่มันดีมันเศร้ากันเพิ่นก็ให้เมื่อแล้วเนาะ
อีหล่าสิมาบ่อีหล่า
อ้าวไปน้ำปลาเดี๋ยวบอกน้อย
ไปซื้อกับข้าวน้ำปลาเฮ้ย อันนี้ก็อ้าปากมึงดู แขวหล่อนบ่ออกจักเถื่อสิได้พาไปถอนแขวได้นี่
เอาไปกวดหน้าโรคแน่ก็ โรคกินเขา หูเลยนะ หูแล้วบ่ต้องฮอดหมอดอกโรคกินข้าว
ป้าผู้บอสโอ้ยหอนๆกระตากใบ
หล่อนบ่ออกจักเทื่อแล้วแขวโป่งบ่
โอ้
แขวโป่งแล้วก็แน่นแล้วก็ค่อย
บ่แม่น จนคุ้ยแหละบัดนี้ซีนมันละป่งขึ้นมาหม่องมันโกนนะ นั่นน่ะอ้าให้ป้าเบิ่งดูล่ะ
แต่พอมันยังน้อยแล้วมันโป่งขึ้นมา
ไปเอาออกให้แขวป่ง
อืม
มันคุ้ยแล้ว คุ้ยแล้วบัดซีนป่งขึ้นมาหุ่มแล้วมันแหนนบัด
แน่นแล้วมันก็เจ็บบ่มันว่า
บ่เจ็บแต่ว่าเฮาอยากเอาออกให้ลูกบัด จักหน่อยบัดแขว
แขว
ป่งขึ้นมาหมองมันอันโกนนั่นมึงดูผู้พ่อไปทางหนึ่งแหลดไปทางหนึ่ง
แขวน้ำนมเนาะยาแขวน้ำนมออกเนาะ
พ่อไปทางหนึ่งแหลดไปทางหนึ่งได้นี่แหละไปหงหมอหมกจังไปตีกันอยู่แถวหงหมอนะ แถวเซเว่นก็ตี
อ้าวจิบเก่าเฮาบ่ได้มาดิ
นี่แหละ
อันนี้ของพ่อดำ
ของเฮา
บ่ได้ได้บ่ได้ได้เขาแล้วมาแต่เรื่องมันใหญ่เคี้ยวแล้วก็มา
อยู่ห้องหมอหมกคนเป็นพันเนาะแล่นสัตว์หันสัตว์หนีบ่อยู่ซื่อๆห้วย
หมอบักใหญ่
ถ้าแพงหึนจังมา ตี
หมอบักใหญ่ไปต่อกันยาวๆไปเลย
เจ้า แล่นไปเลยๆกินข้าว
ดีนะ
มากินข้าวค่ะ
เด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันเด้อเอาคุณหมอ แซ่บบ่กินข้าวอยู่คุณหมอน่ะ
เบิ่งก็เว้านำ
แซ่บบ่
แซ่บ หาสาวหมอ
นั่งลงนั่งลง ผู้เอาเข่าไปหาทักป่าผู้เฮ้ย
ไปบ่หาสาวหมอบ่
นั่งไปนั่น
เฮ้ยเอาเข่าไปทางผู้
ที่หน้าที่เขานี่อะไรเนี่ย
เด้มีอยู่เอาขึ้นไปบังหน้าให้นะสิกินโลด
หาสาวหมอบ่
ยกไป
ก็ให้เอาเข่าตัวน่ะไป ขอบ่ได้ว่าให้เอาติบเข่า
ใช่มาห่อไปได้
พงไว้อยู่ลุ่มพุ่นก้อย
มัดเลย
ปกติขาวมันคือขาวว่ะ
มาพี่น้องกองปลายมากินข้าวน้ำกันพี่น้อง
เรื่อง เรื่องแดง
ข้าวน้ำกันแซ่บ
ตาลายบ่ ขาวมันสีขาวอยู่
ขาวอยู่
ก็ขาวบอกปันไดแหละ
ขาวเหลืองอ่ะ
เออตาบ่ลาย
ซื้อ
มันว่าตาลาย
ตำมัก
กะอีนางเด้
พอสิว่าซื้อตำมักเล่น
ตาลายลิดๆอยู่
มักเล่นเขาเจ้ากับบ่ปาดเอาเนาะมองเป็นแผลนี่
ไปป่ากันนะได้มาของแพง
เฮ้อ
เสียดายเนาะ
นี่ อย่าถิ่มไปตัวที่
อ่า
เอาซับกันแม่นี่เฮ้ย
บ่ถิ่มใส่นี่ไปแล้วเอาไปทิ้ง
ปิ้งเป็ดบ่นี่ ปิ้งเป็ดบ่
มันซีเมนต์จะจบ
ใส่
ปิ้งเป็ดเด้อนี่
น้ำบ่ลูกนี่พี่พี่พี่
กินเป็ดบ่
ไก่เป็ดบ่
พี่นะ
น่ะเป็ดได้เบิ่งน่ะ
เอากินสิพี่
เป็ดบ่หรือไก่เฮ้ย
เจ้าสิอยู่ห้องหมอหรือเจ้าสิเมื่อ
โอ้ยเนี่ย
บ่
มันแม่นเหงือกก็บ่
เจ้าสิอยู่หรือเจ้าสิเมื่อ
ก็เริ่มตำ
จะอยู่ทำไมกลับเด้อ
เหมือนพุ่งมันน่ะเลย
เผาอ้ายเด้อ เด้อ
บอกมา ว่าให้อยู่มันก็อยู่แล้ว
เผาอ้ายเด้อลูกเด้อ
ก็แล่นอ้อมเบิดทุ่งหมอ
เพื่อสิได้ผ่ากันย้อนอยู่เอาบักบอสนี่แหละแหลนแต่น้ำบักบอส นะ A B C D
A B C D
มานั่งคิดทางมาจากมานั่งตากแดดกับหลาน
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ
ที่ดอกมันมีเป็น ช่วงอ้าว ภูเขาถล่ม
เครื่องของ
แม่น่ะบ่ได้แต่บ่ขนมนะ
บ่ได้ซื้อ เครื่องของ เจ้าอันเช้าหลัง ซื้อผักเมื่อเต็มเบิดอีหล่าระวังมันทับ
โอ้ยทำไม
ละขนมไหลทับคอแล้วนะเห็นอยู่เอาขึ้นนะแม่
ขนมทับทำนี่บ่เป็นหยังดอก บ่ได้นัก
<laughs> มาเมากับหลาน
คือว่าผมทับใช่
บังดูนะขนมสิทับแล้วเด้อมาเมากับหลานนั่น รับเสยพี่น้องวะ <laughs> โอ้ยนางวัดวัสภาอีหล่าก็ยุ่ขึ้นพุ โอ้ยยุ่ก็บ่เป็นระวังมันไปทับน้องกระป่าเด้อ ของทางหลังก็เต็มกระบะโห หน้าตาโอ้มีแต่ผา
ฮอดวัดแอมหลอดเลย
อันนี้วัดนาคนนท์
โอ้ อะ
เบาๆนะคุณพี่
เบ้า
ทางทำไมมันเป็นหลุมอย่างนี้โอ้ นี่
บางนั่นมันเดี่ยวตัวอยู่ หันหน้ามาข้างฟ้าพี่ โอ้ สมอง หันไปหาเจ้าบัดเดี่ยวตัว หนาว หนาวหนาว
สามสี่ห้าห้าอีหละ สำเมียนขนมกับเมียนบ่เป็นป้าให้บัด อีหละบ่ใส่สมอง
โอ้
มือมาหับเอาอัน
โอ้
เบากับกระป่าดำพ้นบ่ตกยังไข่เนาะ
อดเอาเด้อไผกะ พัน ไปเดินไปเดินเอ้ย
บ่มีเนาะแถวปากซองบ่มีเฮ็ดเพาะ
โอ้ยสมัยตะกี้มีได
อย่า ยามแรงมีแล้วเอื้อยอ่ะ
สมัยลุงข่อยยังน้อยนะข่อยเคยมาหาแถวนี้
เฮาบ่ทันคำเนาะซะ
บ่ยามแรง
ตะกี้มันเป็นป่าเลยเด้อ
ยามแรง 3-4 โมงเขาจะเอามา
นี่เห็นบ่หน้าต้นกรุงต้นเกิงเนี่ย มันมักมีเกิดได้พอตามคันนา
โอ้ไผว่ามาเฮ็ดเรือนไทยสิ
อยู่ไสเอื้อย
โอ้ยเขาเฮ็ดแต่เฮิงแหละเขามาปลูกเฮ็ดสวนเห็นบ่น่ะ
เอานะ อืม
เออ
เขาปลูกจน
หนทางคนละเส้น
ใหญ่หมดผู้แห้งแล้วน่ะ
เออ เนาะมี
ว่าเมาไปทางหน้าเจ้าก็เห็นเฮือนตัวนั้น
เฮือนสามหลังในหนองอันเดียวในเดินน่ะสวนข้าว
เขาเจ้ามาปลูก ต้นพร้าวเต็ม
ว่าแม่น2 ปีนี่บ่2-3 ปีนี่แล้ว มาปลูกไว้นะ เขาก็มาเฮ็ดเฮือน
คอยในเด้อค่ะคุณพี่รถของแห้งกระสวดรถ
เฮ็ดสวนมะพร้าวอยู่หน้าน้องสโนว์
ไปแล้วขอสิเมื่อหน้าเนื้อ แยกกันไป
No.
วางแผนให้ดีคนละเส้นทาง
No.
เขาวะ ขนาด
อันนี้สี่แยก
เออมาหอดนี่เนาะเออมาทางนี้ สิแยกขาย
กลับมาทางเก่านี่แหละ
คือบ่เห็นขายเฮ็ดเพาะเฮ็ดแพะเนาะ
เอารถไทยคันนี้คือมานะเธอ
อ่า
คงมีแต่เลี้ยวนี้
ลืมบีบแต่
มันบ่แนมหนา โอ้ยนอนแซ่บเนาะ พอผิดพอแก้
ฝนบ่ตกแป๊บเดียวขี้ฝุ่น
อืม
เมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่ได้
เลยบ้านอุดมไส้แล้วนี่
นี่เนี่ยบ้านอุดมไซ
นี่แหละ
เขาเขตนาอุดมไซ
หน้าเขางามได้ง่าเขาเสมอเรียกเขาหวานเอา
สิขอปิดคลิปกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้เด้อ วันนี้พอๆกับคลิปหน้า
อะไร สบายดีหรือไหม